รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ดูดูเธอก็เหมือนทั่วไปที่ผ่านมาแล้วก็ไป ไม่เห็นในสายตา ก็ฉันนั้นอาจจะรั้นเกินไป ดูเป็นคนหนูมั่นใจ ไม่เห็นจะต้องแคร์ จนวันนั้นที่ฉันได้เข้าใจ ว่าชีวิตที่แท้จริงนั้นเป็นอย่างไร ว้าวสัมผัสพิเศษแห่งรักที่ยิ่งใหญ่ฉันมีเธออยู่ใกล้ๆอยู่ตรงนี้ไม่ห่างไปไหนคอยห่วงใยและ take care รู้บ้างหรือเปล่าฉันมีเธอไม่เคยเหงาจากนี้จะมีแต่คำว่าสองเรา ตลอดไป เธอคือคนที่ฉันแน่ใจคือคนที่ฉันมั่นใจ คือคนที่เฝ้ารอ เธอทำให้ฉันได้รู้และเข้าใจ ว่าความรักที่แท้จริงนั้นเป็นอย่างไร ว้าว สัมผัสพิเศษแห่งรักที่ยิ่งใหญ่ฉันมีเธออยู่ใกล้ๆอยู่ตรงนี้ไม่ห่างไปไหนคอยห่วงใยและ take care รู้บ้างหรือเปล่าฉันมีเธอไม่เคยเหงาจากนี้จะมีแต่คำว่าสองเรา ตลอดไป สัมผัสพิเศษแห่งรักที่ยิ่งใหญ่ฉันมีเธออยู่ใกล้ๆอยู่ตรงนี้ไม่ห่างไปไหนคอยห่วงใยและ take care รู้บ้างหรือเปล่าฉันมีเธอไม่เคยเหงาจากนี้จะมีแต่คำว่าสองเรา ตลอดไป
เฮ้ย พ่อมาอยู่แล้วนะ เดี๋ยวพ่อจะกลับแล้วขนของกลับเลยเดี๋ยวจะไปซ่อมรถเอง
อะไรของพ่ออีกเนี่ยเฮ้ย
พ่อเจอกระสือ
แพทเคยดูหนังค่ะ เขาบอกว่ากระสือเนี่ย เวลาที่เขาออกหากิน เขาจะเอาปากอะไปเช็ดผ้าที่ตากเอาไว้ แล้วถ้าเราเอาผ้านั้นน่ะมาต้ม ใครก็ตามที่มีอาการปากพอง คนนั้นนั่นแหละที่เป็นกระสือ
ปากแล้ว เฮ้ยโอเคเยี่ยมมาเลยเดี๋ยวรอคนกุ๊กกิ๊กไปที่บ้านนะไปเอาผ้าถุงเลย ไปมา ไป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 เร็วเร็ว
มาแอบดูกุ๊กกิ๊กอาบน้ำเหรอคะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยงั้นเอาอย่างนี้ แผนหนามเลย พวกผู้หญิงนะครับเดี๋ยวไปนอนให้สบายเลยนะ แล้วก็ไปดูว่าคุณกุ๊กกิ๊กเนี่ยเขาถอดหัวตอนนอนหรือเปล่า ถ้าเขาถอดปุ๊บนะ วางทุเรียนปั๊บเลย
ถ้าถอดจริงๆ ไม่ได้วางปุ๊บปั๊บละมั้งทุเรียนเนี่ย
ไม่มีหัว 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 ไม่มีหัว
จัดการเลย
เร็วเร็ว ไป เร็ว ไปด้วย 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 รอด้วย ไปด้วย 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 ไปด้วย
โอ้ยจะโตโตโต โต เกิดอะไรขึ้นครับ
พวกพี่ผู้หญิงอะแกล้งหนูอะ
ก้าวไม่ออก
เข้าไปหลบเลยเข้าไปเข้าไป เข้า ไป
ติด
ไปสิ ไปสิ
ไปเร็วไปเร็ว
หยุด หนีอะไรกัน
นี่ ลูกสาวนั่น
สาวคุณลุงเป็นผีกระสือ
ผี
กระสือที่ไหนล่ะครับ เนี่ย
ก็กลัวทุเรียน ก็กลัวทุเรียนไง
ก็กูทุเรียนเห็นไหม
เลือดเต็มเลยอะ
ใครโดนทุเรียนที่มือเลือดก็ออกทั้งนั้นแหละครับ โอ้ ติ๊ง ไปเอายามาเลยในเต็นท์น่ะ
อ๋อใช้เลยนะค่ะค่ะ
เขตไปเอาเก้าอี้มา
ไป
ไอ้ซันไปหาถ่านมาเลย
ก่อไฟ
เอาจะก่อไฟทำไม
เกี่ยวอะไรไหมเนี่ยก่อไฟนะ
แพทมานี่มาให้กำลังใจนี่เลย โอ้ เอายาได้แล้วยังยา
ได้แล้วค่ะ
โอ้ เอาเขตเก้าอี้ โอ้
แน่ใจนะ ไม่ใช่ผีนะ
นั่งก่อนครับ โอ้
ไม่ใช่ผีแน่นะ
ไม่ใช่ครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ คนกรุงเทพอย่างพวกผมเนี่ย มันขี้ขลาดไปอย่างนี้แหละครับ
ขี้ระแวง
โอ้โห ทั้งขี้ขลาดทั้งขี้ระแวงเลยล่ะครับ
เลือดด้วยอ่ะ
ขอโทษนะครับ เห็นไหมเขาร้อง
ผีไม่เจ็บ
อีกด้าน
คนเจ็บ ไม่ใช่ผีจริงๆด้วยอ่ะ ขอโทษนะคะ พวกเราทำมากไปนิดนึง ยกโทษให้พวกเราด้วยนะคะขอโทษ
เอา1 2 3ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ กุ๊กกิ๊กกับพ่อชินแล้วล่ะค่ะ ใครๆก็หาว่าเราสองคนเป็นผีอยู่แล้ว
อ๋อ เบาสิ
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ไม่ว่าใครจะมองคุณยังไงอ่ะ ผมมองคุณกุ๊กกิ๊บจากด้านในครับ
เนี่ย แย่เลย เลือดเยอะเลย
ไหนๆก็จะช้าแล้วอะค่ะ ถ้าทุกคนยังกลัวอยู่ก็นอนที่เต็นท์ก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครที่ไม่รังเกียจกุ๊กกิ๊กก็ขึ้นไปนอนข้างบนค่ะ แต่ขอเตือนไว้ก่อนนะคะ ถ้าพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้น อย่าออกไปไหน
ขอบคุณมากนะคะ
พวกเรา ต้องขอโทษคุณกุ๊กกิ๊กอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่ายังไงพรุ่งนี้เช้านะคะ เดี๋ยวติ๊งจะรีบโทรบอกช่างให้รีบมาซ่อมรถเลยค่ะ แล้วก็จะกลับกันแล้ว คงไม่รบกวนคุณกุ๊กกิ๊กไม่มากกว่านี้แล้วค่ะ ขอโทษคุณกุ๊กกิ๊กอีกทีหนึ่งดีกว่านะคะ
โอเคขอโทษครับ
ขอโทษค่ะ
ขอโทษอย่างมากเลยค่ะ
ราตรีสวัสดิ์เลยนะครับ เข้าเต็นท์
คุณนายค่ะ
ฉันก็นอนในเต็นท์เหมือนกันนี่ไม่เอาแล้วนอนนี่แหละ โอ้ไม่ไหวแล้ว
เลือดออกมาเยอะเลย
ไปด้วย
นอนด้วยนอนด้วย
มา
แลเขาดีนะไอ้บู
เอาไอ้บูมาด้วย
เอาไอ้บู เข้าเต็นท์มาสิมานี่มานี่
มานี่
มานี่
สวัสดีค่ะคุณกุ๊กกิ๊ก
ฝันดีนะครับ
หยอดยาจนเขาจะเมายาตายอยู่แล้ว
พอแล้ว
พอแล้วนี่ก็ ปิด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 
โอ้ยเขตเอ้ยมึงยังไงมาทำไม
ปิด เรียบร้อยนะ
เสร็จแล้วเหรอลูกไป
เจอกันใหม่นะครับ
สาวๆเรียบร้อยนะ
ค่ะ งั้นพวกเราขอตัวลากลับกันก่อนเลยนะคะ ค่ะ
สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ ไป ไป
แล้วจะไม่อยู่ทานข้าวกันก่อนเหรอคะ
โอ้โห ไม่ไหวแล้วครับ คือไอ้จิงจงเมื่อคืนยังไม่ย่อยเลยครับ
และอย่าลืมกลับมาให้ผมกินไส้อีกนะครับ
ไปแล้วครับ
ขนลุกตลอดเลย
ไป
ผมคงให้สัญญากับกุ๊กกิ๊กไม่ได้นะครับว่าผมจะรักกุ๊กกิ๊กคนเดียวอ่ะ เพราะถ้าเกิดผมแต่งงานเนี่ย ผมต้องมีลูกสาวกับคุณหนึ่งคนนะครับ
โอ้ย
หันมานี่อะไรโบ้
โอ้โห
คิดถึงครับ
เยอะมาเลยกลับเลยไป
ลีลาเหลือเกิน
ดูแล้วพวกเขาก็สนุกดีนะลูกนะ ไม่มีพิษมีภัยเฮฮาทั้งวันเลย ใช่ลูกพ่อไม่ถือสาอะไรหรอกครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะมาเที่ยวแล้วจะบ้าแล้วคุณทำไมกลับกันมาเร็วเนี่ย
คือลืมไป รถยังไม่ได้ซ่อมเลยครับ
โอ้แล้วเดินไปได้
เ
อะไรอ่ะ
ทุกคนครับ มีสัญญาณ 3G แล้วครับ
บ้านเราเจริญแล้ว
เดี๋ยวไงผมเสิร์ชหาเบอร์ช่างซ่อมรถก่อนเลยแล้วกัน
เร็วๆเลย ติ๊งติ๊งเป็นไรลูกติ๊งติ๊งไม่สบายหรือเปล่าลูกตาย ตัวร้อนสงสัยจะไข้ขึ้นนะคะติ๊ง
สบายครับสบายครับเดี๋ยวผมไปหยิบยานรถให้ครับ
ไปเลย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 
ติ๊งใจเย็นๆนะลูก
หวังว่าทุกคนคงไม่คิดว่าผม จะปล่อยทายาทเข้าลูกคุณนะครับ
อุ้ย ทายาทกระสือ อุ้ย ติ๊งติ๊งใจเย็นๆลูก อย่าดมอย่าดม
ไอ้สัส
พ่อขอบคุณครับ
ชื่อแปลกๆนะ จามทั้งหมู่บ้านหรือเปล่าครับจามอย่างนี้ทั้งหมู่บ้านเลยครับ
พ่อให้พรเหรอครับ
จามจะลูก
โอ้
ช่าง พอจะเป็นพี่เบิร์ดไหม ซ่อมได้ไหม
แป๊บนึงนะครับผมต้องขอเช็คก่อน
อะไรวะ
เออ
นี่ยังไม่ทันซ่อมยาวเช็คแล้วนี่
เออ
ไม่ใช่ครับผมหมายถึงเช็คเครื่องยนต์ครับ
อ๋อปะโถก็บอก
นี่ไม่ทราบว่าพวกคุณมาจากกรุงเทพกันใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
จะมาสร้างนรกสวรรค์จำลองกับอาจารย์อิ่มบุญนะคะ
โอ้อาจารย์อิ่มสาธุ ท่านอาจารย์อิ่มนี่เป็นสุดยอดเกจิอาจารย์ของพศนี้จริงๆนะครับ
ใช่แล้ว
นี่พวกคุณเมื่อคืนพักกันในเมืองแล้วรถมาเสียที่นี่เหรอครับ
นี่
อ๋อไม่หรอกค่ะเออเมื่อคืนนี้มันเสียตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแล้วก็มาพักที่บ้านหลังเนี้ยค่ะ
ครับ
<laughs>
บ้านหลังนี้
ครับ
อืม
บ้านหลังนี้มันเป็นบ้านผีสิงนะครับ
เออก็
<laughs>
<laughs>
จริงเหรอ
จริงสิครับเป็นผีทั้งพ่อทั้งลูกเลยครับพวกคุณนอนไปได้ยังไงกันนะครับ
ก็จริงๆแล้วมันคือไม่ต้องไปวิตกอะไรครับมันเป็นการเข้าใจผิดครับเขาไม่ใช่ผีอะไรกันหรอกครับ
เออใช่ ไม่ใช่หรอกไม่ใช่ผี
มันจะหลอกให้คุณตายใจแล้วสิครับ
ฮะ
คือถ้าพวกคุณอยู่ที่นี่อีกสักคืนนึงพวกคุณโดนแน่ มันจะหาทางถ่ายทอดทายาทกระสือให้กับพวกคุณนะสิครับ
จะบ้าผีจะมาหลอกอะไรถ้าเป็นผีจะมาหลอกตั้งแต่คืนแรกแล้วผีจะมาดึงเชงอะไรมาหลอกคืนสองคืนสาม
จริงเหรอ เออ เออ เออใช่
ถ้าเผื่อเขาไม่อยู่คืนนั้นทำไงนะก็ฟาวเลยครับ
<laughs> อืม
ไม่เชื่อก็ตามใจ
เฮ้ย
มีรอคืนสองคืนสามค่อยหลอก
<laughs> เอ๊ะนี่
โอ้ยงานช้างแล้วล่ะครับ
ฮะ
ฮะ อะไรครับ
ระบบข้างในพังหมดเลย
ฮะ
สงสัยผมต้องรออะไรอีกสัก 2-3 วันนะครับ
เฮ้ย
โอ๊ย
แล้วทำไงอ่ะ
นี่ไอ้ที่รถมันเสียเนี่ยผีมันแกล้งเสกให้รถมันเสียหรือเปล่าเนี่ย ฮะ โอ้ยตายละตายตาย
งั้น เอาอย่างนี้ไหมครับ
เอายังไง
ผมว่าเดี๋ยวเราหาทางหนีทีไล่ไว้ก่อน เดี๋ยวผมจะหาทางมารับพวกคุณพวกคุณรออยู่ที่นี่ได้ไหมครับ
เอางั้นไหม งั้นก็ได้ครับ
ก็ได้ก็ได้ก็ได้
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
อ่ะงั้นเดี๋ยว เออ จ่ายเงินค่าซ่อมรถไปก่อนแล้วกันนะ
โอ้โห
<laughs> จะได้ไม่ลืม <laughs> เดี๋ยวลืม
มาจำไว้ก่อนมาจำไว้หน่อยมาจำไว้หน่อย ให้ชื่นใจ
เดี๋ยวก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวทำงานเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยให้ก็ได้ครับ
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวลืมแก่แล้ว
น่าเลย คนเราแหมมันมีน้ำใจกันก็ต้องแหมตอบแทนกันหน่อย
ฮะ
ครับ
ฮะอะไรครับ อะไรครับ อะไรฮะคุณสุภาอะไรฮะอะไรฮะ
เงิน <laughs> เงินหายหมดเลย
อ๋อเงินฮะ ฮะเนี่ยฮะ
<laughs> ไม่มีเลยเนี่ย
หายหมดเฮ้ย
<laughs> ทำไงอะ
เฮ้ยทำไงอ่ะ เงิน
ทำไงดีอะ เงิน
ใจเย็นเงินใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้ย
เดี๋ยวเป็นอะไรกันครับเนี่ย คุณสุภานีเป็นอะไร
เงินหายหมดเลยเงินทำบุญหายหมดเลยโอ้ย
เงินหาย
ตั้งล้านหนึ่งอะ
หายได้ยังไงคะคุณแม่ดูดีหรือยังคะเอาไปหายไว้ที่ไหนอะ
ดูดีแล้วดูสิดีไหมล่ะไม่มีอะไรเหลือเลย1 ล้าน โอ้จะเป็น
เดี๋ยวครับคุณสุปานีครับคุณสุปานีครับ เห็นเงินครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่อะครับ
ใช่นึกให้ดีนึกให้ดีฮะ
ก็เมื่อคืนนี้ไง ฉันนั่งนับเงินในรถตู้นี่แล้วก็เอาเงินล้านนึงก็ใส่ไว้ในกระเป๋าเนี่ยใส่ไว้แล้วก็รูดซิปปิดอย่างดีแล้วไม่ได้เปิดอีกเลย แล้วมันหายไปได้ยังไง
คุณน้าครับคุณน้าเอางี้แล้วกันเดี๋ยวผมอะลองสืบดูให้บางทีอาจจะหายอยู่บนรถก็ได้หรือไม่ก็ บางทีคนร้ายเนี่ย อาจจะอยู่ในหมู่พวกเราอีกก็ได้ครับ
คนร้ายอาจจะอยู่ในกลุ่มพวกเราคำนี้คุ้นๆนะ
นั่นสิ
คราวที่แล้วในวัดก็ฆาตกรอาจจะอยู่ในกลุ่มพวกเรา
เออว่ะ
ตกลงพวกเราเป็นคนยังไงกันครับ
เออว่ะ
เอางี้ฉันมีข้อสังเกตอยู่2อย่างหนึ่งนะ คนที่จะเอาเงินไปได้นะ มันต้องไม่รู้ว่าเงินนี่คือเงินทำบุญ ส่วนอีกอย่างนะ พวกที่ไม่รู้เรื่องบาปบุญคุณโทษ กล้าเอาเงินไป คุณสุปานีครับ
คะ
ปกติมีไอ้กระเป๋าถือๆอย่างนี้กี่ใบฮะ
2 ใบ
โอ้โห
อ้าวเป็นไรลูก
มีพาราไหมคะติ๊งปวดหัวอีกแล้วค่ะ
นี่ยังไม่หายเหรอลูกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะ
ปวดหัวมากจนอยากจะถอดหัวทิ้งเลย
ผมว่าเอาแบบนี้ไหมครับ ไปหาอาจารย์อิ่มกันท่านช่วยได้ครับท่านมีตาทิพย์ครับ
ก็ดีเหมือนกันเนาะ แต่ว่า วัดเนี่ยมันห่างจากบ้านเนี่ยอีกตั้งหลายสิบโลไม่ใช่เหรอก่อนจะถึงอ่ะ
หลายสิบโลอะไรกันล่ะครับอยู่เลยบ้านตาดมไปหน่อยเดียวนี่ครับเดินไปก็ถึงครับ
ฮะ
อ้าวอะไรไอ้ที่ว่าช้างตกมันทำสะพานหักขาดอะไรล่ะ
ก็ไม่เห็นมีข่าวนี่ครับ
ฮะ